อ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เริ่มใครก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
โอมก่อนเลย
ได้ครับ
โอเคไหมคะอ่ะโอเคค่ะแนะนำตัวก่อนนะ
อ่ะหนึ่งสองครับสวัสดีครับผมโอมกฤษครับ
ครับผม สวัสดีครับ เจเจรัชพลครับ
คิมครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะวันนี้กับ Super Sports โฉมใหม่ของ Fishing Island
โหสวยมากครับ
โอ้ ตระการ
สวย
ผมใช
ตาเลย
มากครับ
่เมื่อกี้เดินดูครบรอบๆแล้วก็คือแบบว่าอุปกรณ์ครบครันแล้วก็ทุกอย่างก็คือสวยมากแล้วดีไซน์ของการตกแต่งใหม่ renovate ใหม่ก็
ใช
สวย่มากๆครับน่าเดินมาก
แบ่งเป็นสัดส่วนได้ดี
ครับผม
ใช
เดิน่ง่าย หาอุปกรณ์ง่าย
ครับผม
ชอบอะไร
ชอบไม้กอล์ฟสวย ๆ
อืม glam มากชอบไมค์กอล์ฟเหมือนกันนะครับผมก็เป็นการ
ชอบอะไร <laughs>
grand opening ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับผมมีหลายโซนมากๆเลยแบบจริงๆ
อืม
Super Sport แล้วก็เดินกันมาหลายปีอยู่แล้วแหละนะครับผมแล้วก็
ประจำอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก ๆแล้ว <chuckles>
สาขานี้ก็เป็นสาขาที่ใหญ่มากนะครับผมอยากจะให้
ครับผม
ทุกคนเนี่ยมาลองเดินกันดู
เดินเล่น ๆดูกันได้ครับ
ใช่ครับ
เผื่อจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง
เราเดินดูกันแล้วเป็นไงบ้างคะมีอยากจะเอาชิ้นไหนกลับบ้านบ้างไหมแต่ละคน
อืม
ผมเหรอ
ก็มีหลายชิ้นอยู่นะ
ใช่จริงก็ไล่มาตั้งแต่ตรงนู้นเลยก็หยิบได้หยิบหมดเลยแต่ว่าเราชอบเป็น
อืม
เสื้อเสื้อบอลอะไรกันครับผมก็อยากได้เสื้อลิเวอร์พู
อ่า
ลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ลิเวอร์พูลเหรอครับ
เออใช่หรือไม่ก็เป็นรองเท้าวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช
อุ๊ยจ่ริงๆก็อยากได้เสื้อบอลกลับบ้านเหมือนกันแบบ
เอาไปให้ใครหรือเปล่า
เอาไปใส่นอนนะ
เอ๊ะ
อ๋อ
ครับผมแบบมันมันเย็นดีนะครับผม
เอาไว้ใส่นอนเหรอจ๊ะ?
ใส่นอนใส่นอนนะครับผมแหมพี่คิมอะไรคะ
อาพี่ก็อยากได้ชุดว่ายน้ำไง แบบ
เอาเอาไป
ใส่นอนเหมือนกัน <chuckles>
ใส่คู่กัน <laughs>
อ่ะแต่ละคนเป็นสายออกกำลังกายหรืออะไรยังไงไหมคะ
แน่นอนครับ
ครับผม
แน่นอน เพราะว่าอย่าง อย่างคิมก็คือออกกำลังกายบ่อย
อืม
ช่วงนี้เป็นแบบตีแบดครับ ปกติจะเป็นว่ายน้ำ ช่วงนี้ก็ตีแบดเป็นพิเศษ บ่อยมาก สาม วัน สี่ วันต่อสัปดาห์ได้ เจเจล่ะ
ผมเหรอเออก็อ๋อก็ อินกับฟิตเนสครับช่วงนี้แบบว่าการเดินชาหรือเดินแบบ cardio แล้วกันเป็นการแบบว่าวิ่งการออกกำลังกายอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอินมากแล้วก็ชอบปิงปองด้วยเป็นพิเศษใช่ครับนี่ก็
อืม อาได้
สอยไม้กลับไปเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวลอง ลองสอนพี่บ้างก็ได้ปิงปอง
อืม ครับผม ครับสำหรับโอมก็คล้ายๆกับพี่เจเหมือนกันครับฟิตเนสแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือโยคะนะครับผมเพราะว่าช่วงเนี้ยรู้สึกแบบ
อืม คือเน้นรูปร่างดีกันหมดเลยพวกเธออะ
มีความ เอ่อมีความแบบปวดกล้ามเนื้อนิดนึงนะครับผมแบบถ่ายซีรีส์ซีรีส์ก็
ปวดยังไง?
ไม่รู้ว่าก็ก็ปวดกล้ามเนื้อ มันก็ต้องยืดนิดนึงนะครับ
มี มีเคยชวนกันไปออกกำลังกายไหม
อะไรนะครับ
มีเคยชวนกันไปออกกำลังกายบ้างไหมพวกเราสามคน
กลุ่มกลุ่มนี้จริงๆก็เคยนะเคย
อืม เคยแต่ว่าอาจจะไม่ตรงกัน
ร่วมไหม
ใช่
ว่างไม่ตรงกัน
คือไม่เคยเกิดขึ้นแต่ว่าแต่มันทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ใช่ครับผมแต่ว่าก็แต่คนแต่ละคนก็จะออกกำลังกายแบบว่าอย่างที่บอกว่าค่อนข้างที่
ไม่เคยเกิดขึ้นเลยเหรอ
อืม
จะ ต่างกันแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นการฟิตเนสก็อาจจะออกแบบว่า
ต่างกันนะครับผม
คนเดียวก็ได้ อะไรอย่างงี้
ใช่ก็อาจจะแบบว่ากลัวเกรงๆอาจจะเกร็งถ้าออกพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยเห็นกล้ามพี่คิมแบบหืมอย่างงี้
อ่า แต่ว่าคุณมี
เอาไหนมา
พวกคุณมีคนชวนไปฟิตเนสหรือเปล่าครับเห็นในข่าว
อะไรนะ
มีคนชวนไปฟิตเนสหรือเปล่า
ก็มีก็มีครับผมคุณก็มีไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มมีครับผมกกำลังกำลังติดไฟ
อ๋อ ครับผม แถวๆไหนนะเอ้ยไม่พูดดีกว่า
อ่ะงั้นสุดท้ายงั้นอยากให้เชิญชวนแฟนๆหน่อยค่ะที่มามาช็อปมาอะไร
ใช่ครับผมก็
อืม
จริงๆก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับแบบว่าทั้งที่มาในงานแล้วก็ทางบ้านก็มีโอกาสก็มาเลือกดูกันนะครับของ Super Sport ตอนนี้ก็ renovate ใหม่แล้วแล้วก็ทุกๆอย่างคือมีครบครันแน่ๆไม่ว่าจะชอบเป็นกีฬาตัวไหนใช่ครับก็คือจริงๆก็อยากชวนชวนให้ทุกคนออกกำลังกายเพราะว่ามัน
มีทุกประเภทเลย
อย่า
ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นแล้วก็ทั้งด้านจิตใจเนาะแล้วก็ด้านสุขภาพกายด้วย
<clears throat>
ใช่
ครับผมอืม
สามารถเริ่มได้วันนี้เลยกับการ
ใช่
อืม
ออกกำลังกาย
เริ่มวินาทีนี้เลยได้ไหม
เริ่มได้เลยนะครับ
วินาทีนี้เลย อ่ะไป
ใช่
สาม สี่
<laughs> นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาออกกำลังกายกันเยอะๆนะครับเอ่อมาจอยเป็นแก๊งเอ่อ
ครับผม
healthy กับพวกเราสามคนกันได้นะครับ
ครับผม
ที่ที่ไหนที่ไหน
ที่ Super Sports นะครับ
ซูเปอร์สปอร์ตครับ
เอาเป็นไงพูดถึงมา Super Sport พูดถึงกีฬาเลยดีกว่าค่ะ
ได้ฮะ
อืม
แต่ละคนอยู่สีอะไรบ้าง
อุ๊ย
โอ้ยตายแล้วแต่รู้แล้วนี่นะรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
อ่ะบอกอีกทีหนึ่งบอกอีกที
ก็คิมก็
ใช่
Pink Thunder นะ
ครับผม
ผมก็ Sunny Blue ฮะ
Sunny Blue เหมือนกันนะครับผม
นี
เอ้ย
่
สองต่อหนึ่งเลยสิ
สองต่อหนึ่งเลยยังไงซิ
แต่เราก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะ
ใช่ก็ผมก็บอก
ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน
เดี๋ยวบอกเลยว่าตัวตึงแน่นอน
แต่ว่าแบบว่ามันเราเสียเปรียบหรือเปล่าโอมเพราะว่า
อะไรเหรอ
กำลังใจเราอยู่ฝั่งตรงข้าม
อ๋อ
สองคนนี้เขาพกแบบแต่ละคนไปอยู่ทีมเดียวกัน
เอาจริงเหรอเขาอยู่ทีมเดียวกันหมดเลยเหรอ
ใช
ใช่เป็นเรื่องของดวงอะเนาะ
่ ดูอุ้ยอันนี้คือข่มเหรอ
พี่ออฟ พี่ออฟ
<laughs> เลยเหรอ เลยเหรอ
เราเล่นเราเล่นไม่เป็นไรนะครับก็ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้างก็ได้นะครับผมจะได้แบบจะได้เป็นบรรยากาศใหม่ๆนะครับผมเออ่
อา
ตีกันซะบ้างนะครับผมลองดู
เพราะปกติก็คือแบบ
<laughs> เป็นปกติก็
ก็ตีกันเหมือนกันนะครับอ่าไม่
อ่าถ้าถ้าเราต้องแข่งกับจิมมี่เราคิดว่าเขาจะยอมให้เราไหม
<laughs> เอ่อผมยอมให้เขาแทนดีกว่า
โอ้
<laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
โอ้โห
เขาเขาอินนี่ไงเขาอินเป็นเพทายอ่า
เออ เอ็มเฮทายไงก็ก็ยอมหมดไปเลยก็ก็ถ้าในซีรี
ยอม
รับบทนางยอมตลอดไป
ส์ยอมไปแล้วชีวิตจริงเราจะไม่ยอมแล้วนะครับผม
เออเขา
ฮะ
เจอแน่
เปลี่ยนใจ
จะรอ
จิมมี่
กระทันหันนะ
ดูนะ จะรอดู
ไม่ยอมแน่นอนไม่ยอมแน่นอน
จะรอดูนะจ๊ะ
แล้วอย่างเราแต่ละคนเราพกคู่ไปอยู่ในทีมมันแบบนี้เพื่อนเสียเปรียบปะเนี่ย
เราก็อาจจะลงกีฬาคนละประเภทก็ได้นะครับผมใช่
ใช ก็ต่างคนต่างไปหาชัยชนะมาให้กันและกัน
่ ใช่
อ
เพราะว่าแบบเราตัวอยู่สีไหนใจอยู่สีนั้นเลยนะ
ื ม
ใช่แล้วก็ก็มีกำลังใจกันทำไมเหรอ
<laughs>
<laughs>
แต่เดี๋ยวเราอยู่คนละสีจ้ะ
อ๋อใช่อันนี้คือต่อให้แต่คุณคุณมีมีคุณเต้ไง
ฮะ
คอยช่วยเหลือไง
เลยเหรอ
ใช่ไหม
ใช
อื่ม
ขนาดเขาแบบ
จะช่วยอะไร
จะกลัวอะไรคุณเต้เขาเป็นเทรนเนอร์นะ
แล้วแรงเยอะมากแต่ละคน
เออ
เอาพี่เนทก็เป็นเทรนเนอร์ได้
เอา
เหรอ
แต่เราไม่
ใช่
คุณคิดว่าพี่เน็ตคุณจะสู้ใครได้
ได้เล่นกีฬาที่มันใช้รุนแรงเยอะ
<laughs> น่าจะสู้แค่กับผมเลยนะตอนนี้
อาถามดีกว่าคุณคิดว่าสีเหลืองของคุณคือใครคือไม้ตายของสี
ก็ต้องเป็นนุนิวเท่านั้น
อืม
เพราะเขาเก่งหลายอย่างนะ
อ่า
มีอะไรนะยิงธนูอะไรนะ
อืม อ่าใช่มียิงธนู
ยิงธน
ู
มีอีสปอร์ต
ในข้ามฟ้า
มี <coughs> อ้าวเหรอ อุ๊ย ตายแล้ว
ไม่ยิงยิงธนูหมายถึงว่ายิงยิงในข้ามฟ้านะครับผม
อีลู
อ่าใช
ใช่ก็คือนูนิวเขายิงธนูแบบ
่
อ่าแต่ว่าพูดไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ในข้ามฟ้าเขายิงแม่นทุกอันเลย
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นแล้วแต่ละแดะ
ใช่
อ่า อ่าถามแบบว่าเราคิดว่าทีมสีส้ม
ซันนี่บลูเหรอครับผม
อันนี้บูใครจะเป็นตัวตึง
Sunny Blue คือใครเป็นตัวตึง
เอ่อ
คุณจะตอบว่าพี่ซีนะเพราะพี่ซีสู้นุ้นยังไม่เคยได้เลยสัก
ก็
ใช
เดียวนะ
่
<laughs> กำลังจะตอบพี่ซีเลยนะครับผม
ใช่
เอ่อใครดีอ่ะ
ใครดีเอ่อผมแล้วกันไปฉีดโบมาไม่ใช่มาเรียกอะไรคนละตึงคนละตึงไม่ไม่ไม่
ฮะ
อ้าว <laughs> อืม
<laughs> คิดก่อนถ้าตัวตึงจริงๆเหรออาจจะให้เป็น
คุณคิดว่าแบบแน่ชนะแน่ลงเรา
คุณมีรู้จักพี่ป๊อปปี้ไหมฮะตำนาน
อา
อื
Ten Fight Ten นะครับผม
ม
เออ
เอ่อแน่นอนว่ากล้ามมัดกล้ามเนื้อของเขานี่จะแบกแบก
ดูรูปในโปสเตอร์ดิ
ทำไมคุณไม่คิดว่าเป็นคุณศิลภพบ้าง
แบกสีเราได้ อะไรนะ
คุณศิลภพบ้าง
คุณสิผมน่าจะเดินไปผิดสนามฮะอะไรเงี้ยตอนเนี้ยนะ
<laughs>
ถ้าถ้าถึงเวลาจริงมาอ้าวแข่งฝั่งนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยเออใช่
อืมนะครับ
แต่ว่าก็ไม่แน่นะครับเขาอาจจะพกไม้ตายมาอะไรอย่างงี้ก็ได้
อืมแต่ว่าผมผมอยากตอบพี่ซีเหมือนกันเอ้ยไม่ใช่เหมือนกันดิ <laughs> ผมผมไม่อยากตอบพี่ซีเพราะว่าพี่ซีอ่ะเออเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นร่มโพร่มไทรของสีส้มนะ
อ่า
ฮะแปลกๆ
ครับผมเออเป็นแบบ
มากประสบการณ์
เอา
มากประสบการณ์
อ
ประสบการณ์
ที่สุดนะครับผมเออเป็น
า
เป็นผู้อาวุโส
เป็นกัปตันทีมนะครับผมเออเขาว่าอะไรแล้วก็ว่างั้นนะครับผม
อา
ใช่ไหมทีมทีมเรา
แล้วก็เชื่อว่าพี่ซีจะพาเรา ไปสู่ชัยชนะได้อย่างแน่นอนนะครับผมกับซันนี่บลู
อ่า
สีส้มคุณก็มีอย่างพวกน้องๆเล็กอย่างแพทริกอยู่เหมือนกันนะ
ใช
อ่าใช
เฮ้ย ก็ตัว่ตึงเหมือนกันนะ
่
ใช่แต่เราก็มีโทเรามีมีโทมัสเหมือนกัน
ตัวจี๊ดเขาเรียกตัวจี๊ดตัวจี๊ด
มีโทมัสด้วย
นะโทมัสแบบ
อาเขาเรียกตัวจี๊ด
สายทุก
อืม
เขาใช้ไหวพริบเขาอาจจะใช้ไหวพริบได้นะ
กีฬานะ เออเขาก็มีมีโทมัสนะโทมัสก็แบบได้ทุกกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เราต้องแบบฟิตร่างกายเตรียมพร้อมแค่ไหน
ใช่คือจริง
หรือว่าเราคิดว่าเราเป็นกองเชียร์
ๆไม่เราเราใครบอกว่าที่นี่เขามีกองเชียร์ทุกคนตาต่อตาฟันต่อฟันกันหมดครับ
ใช่แล้วครับ
เออนะครับ
ใช่ก็จริงๆก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ก็ก็ก็เป็นช่วงที่เหมือนกับค่ายเราอะไม่รู้เป็นไรแบบออกกำลังกายกันทุกคนเลยเนาะแบบว่าแบบใครที่ปกติไม่ออกหรืออะไรเงี้ยก็ช่วงนี้ก็คือ
ทุกคนเลย
ก็หันมาออกแล้ว
แบบว่า ฟิตกันมากๆฟิตกันจัดๆสงสัยแบบทุกคนกะว่าเอาเหรียญทองอะไรเงี้ย
อืม จริงไม่มีใคร
<laughs>
แข่งไปโอลิมปิก
ยอมใครแน่นอนในกีฬาสีครั้งนี้
เออ ซึ่งซึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าแบบ
<coughs> ดี ๆ ๆ
เอ่อผลผลพลอยได้จากสิ่งนี้ก็คือทุกคนแข็งแรงนะครับผมจะ
ใช่
ใช่ครับ
ได้เอ่อทำงานกันได้อย่างขยันขันแข็งมากขึ้นนะครับผมไม่เจ็บไข้ได้ป่วยกันเหมือนแต่ก่อนนะครับผม
สุขภาพดี
เดี๋ยวสิบสามนี้จะกดบัตรแล้วมันมีคาถาให้แฟนๆกดบัตรบ้างไหม
อนันตปัจเชเยฮะท่อง
อาปาร์ตี้ เท เทหน่อย
ใช่ครับท่องสักสี่ห้ารอบผมว่ามันเอ้าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะมันเป็นความเชื่อที่แบบว่าเราต้องลองเชื่อก่อนใช่ไหม
เออ อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ถ้าเราลองเชื่อเนี่ยอนันตปัจเจเยก็ทำให้เรากดบัตรได้
เออ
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 มีไหมโอม
คาถาแหละครับผมเอ่อ
หรือเรามีแต่คาถารักคาถาหลง
Magic Lover
อาจจะเป็นอย่างงั้น อาจจะเป็นอย่างงั้น
<laughs> อืมคาถาเหรอก็ นะโมตัสสะนะโมตัสสะไม่รู้ว่านี่นี่คิดว่าแค่แค่ใจเราเชื่อว่าเราจะได้อะมันก็จะได้แล้วนะครับ
ก็จะได้ใช่
อา
การ manifesting
Manifest
นะ
นะครับผม แค่เรา put our mind into it อะ
เหมือนกันคิมก็เหมือนกันครับก็คือ manifest เอา
อ๋อ
เชื่อว่าเราได้เราก็จะได้ทุกคน
งั้นต้องอวยพรหน่อยแฟนๆเราว่าให้แฟนๆกดบัตรได้
อ่าไปตัวแทน
ใช่ครับก็วันที่ สิบสาม เนาะกดบัตรแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับผมวอร์มนิ้วกันแล้วก็ใครที่อยากได้ตรงไหนที่นั่งไหนอะไรเนี่ยขอให้กดได้ทุกคนแล้วก็มาเชียร์กันรับรองว่าพวกเรามีเซอร์ไพรส์นะฮะคือพูดไปก่อนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแต่ว่ารับรองว่าพวกเรามี
มีมีมี
มีอยู่แล้วมีอยู่
เซอร์ไพรส์แน่ๆ
มีแน่นอนนะ
ตัวละ
แล้ว
ครับผม
หนึ่ง
อะไรนะ
ห้องดำจะเข้าเยือนหรือเปล่า
<chuckles>
นั่นน่ะสิไปแล้วหนึ่งนี่นาใช่
<laughs>
ไม่
ไหม
บ๊าย
ค่ะ
เดี๋ยวลง
บาย
คุณโอมค่ะ
ลิฟต์ก่อนนะ ลงลิฟต์ก่อนนะ
อะไรนะ
ไปคู่กับคุณโอม
หาหนูทำอะไรหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอมโอมยังโอมยังไม่มีห้องดำตอนนี้
ยังไม่เคยหลุดอะไรทั้งสิ้นนะครับ
หรือเปล่า
อ่ะฝากฝากฝากให้แฟนๆกดได้เนอะ
จริง จริงนะครับผม
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวอัปเดตผลงานแยกหน่อยอ่ะทางนี้เป็นยังไงบ้างพวกเธอ
ใช่ ก็ตอนนี้ก็พบเธอเราเปิดกล้องกันไปแล้วสามคิวนะครับก็
ครับผม
สนุกมากๆเลยเป็นอะไรที่แบบว่า
ใช่ สะดุดไหมเนี่ยนั่งนั่งฟังอยู่
<chuckles> เป็นอะไรที่แบบว่าเอาใจช่วยเจเจละกัน
ใช่ใช
เออแล้วก็เราแบบอยู่ด้วยกันแบบว่าแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะเพราะทำบอกว่าแบบ
่ ใช่ คือมันมันเป็น part ปัจจุบันซะส่วนใหญ
อ่าอ่า
ยี่สิบ่สี่ชั่วโมงได้ไงล่าสุดคุณหนีไปเที่ยวกับคุณเต้มา
อันนั้นคืออันนั้นคือไม่ไม่มี
จริง
วาย
คิวถ่ายครับใช่ก็เลยไป
อ๋อ
วาย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงคือ
ไม่ไม่ได้ไปกันสองคน <chuckles>
คือผมอยู่ถึงตีสองแล้วว่าคนอื่นไม่อยู่แล้วนะ
ไม่ได้ไปกันสองคนแต่ว่านอนกันสองคนหรือเปล่า
ไม่ถึง
อันเนี้ย
เฮ้ย
อย่า
เอาความลับเหรอความลับนางฟ้า
ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น
ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นหรอ
ใช
ไปพักผ่อ่นเฉยๆเพราะว่าแบบเขาแบบ energy
อ๋อ
อ่า
แบบต้องการธรรมชาติอะไรอย่างนี้เราก็พาไป
อ๋อ
เอาแล้วทำไมไม่เอาเพื่อนไปด้วยอ่ะ
ไม่มีใครว่างครับ
ยังไม่ได้ชวนผมเลย
เออไม่เห็นชวนหนูเลยพี่กิม
ชวนแล้วชวนแล้วอย่าบอกเขาสิ
อ้าวชวนแล้วก็ได้ชวนแล้วก็ได้
<laughs>
เออ
อืม
ชวนแล้วแต่เขาไม่ไปหรือเปล่าเพราะเขามัวแต่เวลาไปใช้กระเป๋าซีดีหรือเปล่า
ใช่ ถ
โอ้ยตายูแล้ว
กโอ้โหจะไปอะไรอีกล่ะ
อะไรนะ
กระเป๋าใช้ดีไหมคะ
โอ้ยวันนี้ก็พกมาไงไปใช้ทุกที่
เออ
เออเอาสิ
ใส่ของแบบ
ไม่รู้ว่าไหนจะหายแหละ
สบายเลยแค่นั้นแต่ไม่ใส่ของได้เยอะก็เป็น
ไม่รู้ว่าไหนจะขาดเลยเหรอเพิ่งได้มา
ไม่จะหายจะหาย
ไม่ต้องใส่ของแต่ว่าใส่ใจก็พอแล้ว
เพราะวันแรกอ่ะเพราะวันแรกที่เขาได้มาเขาจำกระเป๋าตัวเองไม่ได้แล้วคิมอะสะพายอยู่แล้วเขามาถามว่าพี่เห็นกระเป๋าผมไหม
โอ้ยตายแล้ว <laughs>
เห็นกระเป๋าผมไหมแล้วเนี่ยสะพายอยู่ตรงเนี้ยไม่เห็น
อืม
ไม่คือคือเราไม่ไม่ได้สังเกตใช่ไม่คิดว่าพี่คิมเป็นขโมย
คือไม่ชินว่าเป็นกระเป๋าเรา อ้าว
เออจำคนจำกระเป๋าไม่ได้จำคนให้ได้ก็
<laughs>
ไม่ได้ขโมยนะเขาเรียกว่า
พอแล้ว
อืม
เก็บไว้ให้เพราะเดี๋ยวมันจะหายเราดูแลให้
อื ม
ไม่แต่ก็ใช้เขาเขาเรียกว่าอะไรก็ขอบคุณคนให้ด้วยครับอีกทีหนึ่ง
ถึงแม้ว่า
จริงคนให้เขานะจริงมันมีมากกว่านี้แต่ว่าเรา
ใช่ เฮ้ย
เนี่ยพี่คิมอะรู้เรื่องเยอะไม่ยอมพูด
อย่าบอกอย่าบอก
ออกกองด้วยกันสามสี่คิวนี้คือแบบ
อ่ะก็มีมีมีบ้างครับผมมีบ้าง
นี้เลย แฟดเลย
แฟดเลยเหรอต้องรอมาแล้วแฟดอุ้ยแต่เราว่าเราไปแฟดตรงนั้นดีกว่าเปล่าล่าสุดอ่ะ
จริง อันนี้คือ
เออ
ที่สุดอันนี้คือ
ยังไงซิ
ยืนหนึ่งตอนนี้
อะไร
เราทำผลงานไม่ดีเหมือนกันนะ
เลย
อะไรนะครับ
ฝากผลงานไม่ดีเหมือนกันนะคะ
ตอน
ผลงานอะไรครับ
ขนลุก
ผลงานซีรีส์ไง
อ๋
ซีรีส์
เรามีซีรีส์นะ
อ
จริง
ครับผมก็
เล่นดี
มันดีมากเลยนะโอมันเลิศ
สมสมบทบาทไง
ขอบคุณครับผมก็ตั้งใจกันทำทุกคนนะครับผม
อ่ะ
อันนี้คือฝากต่อได้เลยไหม
ได
ได
เอาสิเอา
้
โอ้เคได้ครับผม
สิ
เราจะขาย
ก็
คู่เราก็ได้
ได้นะครับผมก็ตอนนี้มีซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธออยู่นะครับก็โอมกับพี่เจเล่นนะครับผมตอนนี้ก็
ใช่ครับผม ครับผม
อี พี ที่สิบแล้วนะครับผมวันเสาร์นี้ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันเรื่อยๆเลยนะครับมีสิบสี่ตอนเหลืออีกแค่ตอนเท่านั้นเองนะครับผมเรื่องกำลังเข้มข้นเลยติดตามกันดูนะครับ
ใช่ บอกเลยว่า อี พี นี้ก็เด็ดมาก
เด็ดมากคือเด็ดแค่ที่ใครคะ
อะไรนะลองไปถามท่านชายคณินดูสิครับผมแบบว่า
ใครเด็ด
เออ
เอ้ยเขาอยากไปเที่ยวห้องศิลปะอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เลยเหรอ
นี่คือสาววายนะจุ่มวายสมองไหลอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ แต่จริงๆเราสับขาหลอกมา อี พี สุดท้าย
อ่า
อ้าว
<laughs> ไม่บอกไม่บอกเราไปดูกันเองใช่
เหลืออีกตั้งห้าตอนจะมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ
ใช
แต่
ผม
่
ว่าคุณเขาคุณโอเขาในบทเพทายเขาฝากผลงานไว้ดีนะคะแล้วคุณล่ะคะในบท
จึง
อะไรนะครับ
เจคุณจะฝากผลงานไว้ดีคะเจ
ในบทคุณนคุณนะฮะก็
เอาบทนะคุณก่อน
เต็มที่อยู่แล้วครับแล้วก็เอ้ยในบทเจเอ้ยชื่อเจเหมือนกันเนี่ยนะลืมไปเลยว่า
ดีนะ เออเอาบทเจก่อนบทเจ
ในข้ามฟ้าคุณจะฝากผลงานแบบเขาหรือเปล่า
เป็นบทเจ อะไรนะครับผม
ฝากผลงานเหมือนคุณโอมหรือเปล่า
เออจากข้ามฟ้าเป็นยังไง
ผมเหรอ เขาดูเป็นผู้ใหญ่ไงอะไรเงี้ยผมมามาทางเด็กอันนี้หมายถึงว่าในแง่ของทั่วๆไปใช่ผมก็มาเป็นเด็กน้อยใสๆก่อนอะไรอย่าง
อ่า
อืม
งี้ใช่
ลองกันเจอกันที่พบเธอ
ก็รอเจอกันนะครับผม <laughs>
เอาพวกเธอคือไม่ใสเหรอ
อืม
อะไรนะ
พวกเธอคือไม่ใสเหรอ
อ่ะผมก็ไม่ได้พูดอะไร
เข้าใจผิดมาตลอดแล้วว่าคุณเป็นคนใส
ผมก็ไม่ได้พูดอะไร
<laughs>
ยังไงยังไงเนี่ยคอมเมนต์ผลงานของเพื่อนหน่อยดิค่ะ
อะไรนะฮะ
คอมเมนต์ผลงานคุณโอม
โอ้ยนั่งดูนั่งดูตลอดนั่งวันนั้นก็นั่งดูกันนั่งดูกันเยอะมากหมายถึงว่า
ๆมันร้อนมากวันนั้นอะ ที่ดูสดแบบร้อนมากๆมันร้อนนุ่มมันร้อนมาก
ดูสดเป็นไงคะ รอน
คือมันขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้หมายถึงทั่วๆไปหมายถึงทั่วๆไปเนี่ยแหละใช่คือแบบโอมแสดงดี
ขอบคุณครับ
ๆจริงมันถึง
อิน
ไม่พูดพูดถึงพี่จิมมี่หรอพี่จิมมี่ก็เล่นดีนะ
อะไรนะ อะไรนะ
จิมมี่ก็เล่นดีนะ
จิมมี่ไม่น่ารักในเรื่องจิมมี่ทำร้ายจิมมี่แบบว่า <tsk> อย่างงี้ไม่ได้โอ้โห
แต่เขาเต็มใจเขาเต็มใจ
แต่
ฮะ
เราว่าเขาไม่ได้
สุดท้ายเขาก็รักนะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าไม่ทันแล้วเขาต้องต้องทำคะแนนมากกว่านี้
ใช่
อ่า
มีมีมีทำคะแนนมากกว่านี้ไหม
ไม่ก็ก็อย่างที่เห็นว่า อี พี หลังๆอะรามินก็เริ่มแบบเริ่มลดความร้ายลงมานิดนึงใช่ไหมก็ก็เริ่มมีหัวใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็
อ่า
เพราะเราใช่ไหม
แล้วหัวใจเขาอยู่ที่ไหนอะคะ เออ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่รู้แต่ว่า
<laughs> ใช่
แล้วหัวใจเราอะคะอยู่ที่ไหน
แต่ว่า
ฮะ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
ไม่ได้พกมา
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้พกอยู่กับตัวเองนี่แหละครับอยู่กับตัวเองใช่ก็นั่นแหละครับพี่จิมมี่ก็พี่จิมมี่ก็เต็มที่มากๆเลยนะครับผมก็มีหลายคนหมั่นไส้รามินเยอะมากเลยนะครับผมที่โอมเห็นมาก็อยากจะบอกว่าอะไรก็เป็นถือว่าเป็นการแสดงที่ดีของจิมมี่นะครับทำให้คนได้อินได้ขนาดนั้นก็
ไม่ได้พกมาแหละ
ชื่นชมจิมมี่กันด้วยนะครับทุกคน
อ่าจิมมี่เก่งมากเลยนะ
เป็นกำลังใจให้จิมมี่นะครับ
ใช่ก็ฝากทุกคนทุกเรื่องของดูมันดิเลยนะที่
ใช่
ใช่นะครับผม
on อยู่แล้วก็กำลังจะ on ในอนาคตใช่
ใช่
แล้วก็ที่เพิ่งบวงสรวงไปล่าสุดของน้องๆเราด้วย
ครับผม ใช่ครับผม
อ่าครับผมก็มีมาเป็นทอดๆเลยนะครับผมจะไม่ปล่อยให้ทุกคนเงียบเหงาอย่างแน่นอน
นะฮะ เราเรามีมาเป็นต้มๆไหมฮะไม่มีนะฮะ
ไม่เหงาฮะ
ไม่มีนะครับผม
ไปคำถามต่อไปเลยดีกว่าครับ
อ่าโอเคให้ฝากแล้วสุดท้ายแล้ว
ครับผมก
อ่า
ฮะสุด็ท้ายแล้ว
ฝากใช่ไหมครับก็อย่างแรกก็ฝากทุกคนนะครับฝาก Super Sport ด้วยครับก็อยากให้ทุกคนมาออกกำลังกายกันแล้วก็อย่าลืมมาช็อปกันที่ Super Sport ครับผมแล้วก็
แล้วก็ผลงานของพวกเรา
ครับผม
ใช่ครับผม
ซีรีส์จากทางดูมันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นข้ามฟ้าเคียงเธอนะ
ใช่ครับผม
ครับผมพบเธอ
ครับ พบเธอนะครับ
แล้วก็ซีรีส์ในอนาคตโปรเจกต์ด้วยครับ
ในอนาคตอีกมากมายนะครับ
ครับ
ใช่
ครับผมฝากด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ